สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ Sara-d วิถีเกษตรกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ภูมิใจนำเสนอ
ภูมิปัญญาพื้นบ้าน สู่การแปรรูปปลาเพิ่มรายได้ เกษตรกรที่เลี้ยงปลาส่วนใหญ่จะจำหน่ายปลาในรูปแบบของปลาสด ซึ่งสามารถสร้างรายได้ได้ดี แต่จะดีกว่าไหม หากเรานำปลาสดมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า แถมยังเป็นการถนอมอาหาร ยืดอายุการเก็บรักษา ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีความหลากหลาย อีกทั้งยังเพิ่มทางเลือกให้แก่ผู้บริโภค ฟังแล้วดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ งานประมงศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ได้ทำการศึกษาการแปรรูปปลา โดยใช้ภูมิปัญญาพื้นบ้าน และปรับสูตรการทำให้เหมาะสมกับความต้องการของตลาด ให้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารอยู่ในสภาพที่เหมาะสม สะดวก และปลอดภัยต่อการบริโภค ทั้งสามารถนำมาประกอบเป็นอาชีพ และเสริมรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี สำหรับขั้นตอนและวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลย การแปรรูปปลา ปลานิลส้ม ปลาแดดเดียวสมุนไพร ปลานิลส้ม วัตถุดิบที่ใช้ ปลาหนึ่งกิโลกรัม เกลือสองร้อยกรัม ข้าวคั่วสองร้อยกรัม ขั้นตอนการทำปลานิลส้ม นำปลาสดที่ทอดเกล็ด ควักไส้ เหงือก ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว บั้งปลาทั้งสองด้าน แช่น้ำเกลือหนึ่งคืน จากนั้นทำความสะอาดอีกครั้ง สะเด็ดน้ำให้แห้ง นำปลามาคลุกกับข้าวคั่วที่ปั่นละเอียดให้ทั่วถึง หมักในภาชนะ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ปลาส้มที่หมักจนได้รสเปรี้ยวเหมาะแก่การรับประทานแล้ว หากเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องจะเก็บได้นาน หนึ่งถึงสาม วัน หากเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ แปดถึงสิบ องศา จะเก็บได้นาน สามถึงสี่ สัปดาห์ หากเก็บในช่องแช่แข็งจะเก็บได้นาน สาม เดือน ปลาแดดเดียวสมุนไพร วัตถุดิบที่ใช้ ปลา หนึ่ง กิโลกรัม ตะไคร้ แปดสิบ กรัม ใบมะกรูด ยี่สิบ กรัม ข่า สี่สิบ กรัม เกลือ สิบห้า กรัม ขั้นตอนการทำปลาแดดเดียวสมุนไพร นำปลาดุกมาล้างทำความสะอาด ตัดหัว แล่ปลา จากนั้นนำมะกรูด ตะไคร้ ข่า มาปั่นให้ละเอียด และกรองกากออก เติมซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย เกลือ คนส่วนผสมให้เข้ากัน นำปลามาหมัก สามสิบ นาที และนำมาตากแดด หก ชั่วโมง โดยทุกๆ สอง ชั่วโมง ต้องมากลับปลา ปลาแดดเดียวสมุนไพร หากเก็บไว้ในตู้เย็นจะเก็บได้นาน สามถึงสี่ วัน หากบรรจุไว้ในถุงสุญญากาศ เก็บได้นาน ห้าถึงหก เดือน เพียงเท่านี้ก็สามารถถนอมอาหาร ยืดอายุการเก็บรักษา มีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ และสร้างรายได้เพิ่มขึ้น โดยปลานิลและปลาดุก เมื่อขายสดจะราคากิโลกรัมละ สี่สิบถึงหกสิบ บาท ซึ่งหากนำมาแปรรูปราคาจะเพิ่มขึ้น เป็นกิโลกรัมละ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท แถมยังมีรสชาติที่อร่อยอีกด้วย
หลังจบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ